สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถักขอบผ้าเช็ดหน้านะคะเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็เป็นทั้งสองด้านเลยนะคะเป็นรูปหัวใจเหมือนกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ถักขอบผ้าเช็ดหน้าหรือว่าขอบเสื้อนะคะให้เป็นรูปหัวใจนะคะ เข็ม chochet ที่เราจะใช้นะคะเราจะใช้เบอร์ 5นะคะ 1.1 มิลนะคะ แล้วก็ด้ายเราจะใช้ วันนี้เราใช้สีแดงนะคะเบอร์ 16 นะคะ เบอร์ 16 เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากขอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตรง จุดเขาเรียกว่าตรงมุมนะคะ มุมในที่เป็นขอบผ้าเช็ดหน้านะคะจากนั้นนะคะ เราจะทำลักษณะตามภาพเลยนะคะจากนั้นนะคะก็ขึ้นโซ่นะคะ3นะคะ2 3นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อให้ขอบมัน ปิดมุมนะคะ เราจะใช้เข็มนะคะ chochet แทงลงไป ตรงปลายขอบนะคะ แล้วจากนั้นก็ขึ้นโซ่อีก3นะคะ จากนั้นนะคะเราจะแทง chochet นะคะ เข้าไป ในจุดเดิมนะคะ เราอยากขึ้นรูปลักษณะตามภาพเลยนะคะแล้วก็ จะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำมุมของหัวใจเลยนะคะเราจะ แทงไปที่บริเวณขอบผ้าเช็ดหน้านะคะแต่ ไม่ถึงกับข้างล่างขอบนะคะ แทงบริเวณนี้นะคะ ควักธรรมดาค่ะ 1 จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเหลี่ยมของรูปหัวใจนะคะ ควักเฉียงนะคะ เฉียงตามเข็มเลยค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ ดึงด้ายขึ้นมา ให้เฉียง ทีนี้ก็จะเฉียงเป็นก้นหัวใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นโซ่4นะคะ เราแทงกลับนะคะ แต่ว่าไม่ถึงข้างล่างเหมือนกันค่ะ แต่ว่าให้ตรงกับ รูที่เราแทงเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นฐานหัวใจนะคะ แบบนี้นะคะ ตามรูปเลยแล้วก็ขึ้นโซ่อีก4นะคะ จากนั้นนะคะ แทงกลับมารูที่เป็นฐานของหัวใจนะคะ แล้วก็จะได้หัวใจ1ดวงแล้ว เริ่มต้นใหม่ เราก็ทำแบบเดิมนะคะ เฉียงค่ะ <coughs> ขึ้นโซ่4ค่ะ โซ่4อีกรอบนึงนะคะ ขึ้นโซ่สี่ค่ะ ตามอีกสักรอบนะคะช้าๆเฉียงค่ะเฉียงเป็นฐานหัวใจนะคะ ควักขึ้นมาเป็นแนวเฉียงนะคะ ขึ้นโซ่สี่ 1 2 3 4นะคะจากนั้นนะคะเราก็แทงค่ะ แทงรูด้านบนที่เราจะใช้เป็น ฐานของหัว ใจนะคะ ให้ตรงกันนะคะ ขึ้นโซ่สี่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วแทงกลับมารู เดิมที่เป็นฐานของหัวใจนะคะ เราก็จะได้เป็น ขอบรูปหัวใจแล้วนะคะ